สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมาชำต้นผักใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักทางภาคอีสานก็เอิ้นผักอีตู่ค่ะ แม่สายก็สิปักชำใบแมงลักใส่ขวดน้ำค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ แม่สายก็เอาขวดน้ำมาตัดก่อนค่ะ ทีนี้แม่สายก็ตัดขวดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใบแมงลักค่ะ แม่สายก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ แม่สายก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ แม่สายก็สิใส่ขุยบักพร้าวเนาะค่ะ แล้วก็ดินพร้อมปลูกค่ะ กะเทดินพร้อมปลูกใส่กะละมังขุยบักพร้าวเลยค่ะ เทดินพร้อมปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็คนดินกับขุยบักพร้าวให้เข้ากันค่ะ แม่สายก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิเอาฝาขวดน้ำออกค่ะ ขวดน้ำที่แม่สายตัด แม่สายก็ลองวางใส่กันเบิ่งก่อนค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดหูหิ้วหิ้วน้ำออกค่ะ พอตัดเรียบร้อยก็วางใส่กันเบิ่งก่อนค่ะ วางเบิ่งว่าเพิ่นสิใส่กันได้บ่ค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็สิใส่กาบบักพร้าวสับรองขวดน้ำไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าแม่สายเอาฝาขวดน้ำออกค่ะ แล้วเพิ่นก็เป็นฮูใหญ่ค่ะ เวลาใส่ดินก็ย้านดินไหลออกค่ะ แม่สายก็เลยต้องใส่กาบบักพร้าวสับไว้ก่อนค่ะ ใส่กาบบักพร้าวสับปิดฮูไว้ค่ะ แล้วก็เอาดินที่เตรียมไว้ใส่ในขวดน้ำเลยค่ะ ใส่ดินแม่สายก็ใส่ให้เต็มเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ยัดดินลงแน่นค่ะ แม่สายก็ใส่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็สิใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเปล่าก็ใส่เกือบเต็มถังน้ำเลยค่ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาขวดน้ำส่วนที่ใส่ดินมาตั้งใส่กันเลยค่ะ ทีนี้ก็พร้อมสิปักชำใบแมงลักแล้วค่ะ แม่สายก็เอาใบแมงลักออกจากถุงก่อนค่ะ ใบแมงลักแม่สายก็ซื้อมา 5 บาทค่ะ ก็ได้หลายกิ่งเลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็ใช้กรรไกรตัดใบแต่งกิ่งเพิ่นออกก่อนค่ะ ส่วนที่เพิ่นเป็นดอกแม่สายก็ตัดออกนำค่ะ ตัดใบแต่งกิ่งเพิ่นแม่สายก็บ่ได้ตัดออกหลายค่ะ เลือกตัดออกเฉพาะใบเพิ่นที่อยู่ล่างๆ ค่ะ ตัดกิ่งออกก็เลือกตัดเฉพาะกิ่งที่เพิ่นน้อยๆ ค่ะ กิ่งที่ใหญ่ๆ ก็เอาไว้ปักชำค่ะ ผักใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่เนาะค่ะ ก็เป็นผักสวนครัวพื้นบ้านค่ะ เอกลักษณ์ของเพิ่นก็สิมีกลิ่นหอมค่ะ ส่วนมากก็สินิยมเอาไปใส่แกงค่ะ เมนูกับข้าวที่แกงลาวๆ เนาะค่ะ ก็ใส่ผักอีตู่ลงไปก็สิหอมเลยค่ะ หรือว่าเอาไปใส่หมกหน่อไม้ก็สิแซ่บเลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็ตัดใบแต่งกิ่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิปักชำใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่เลยค่ะ วิธีปักชำใบแมงลักแม่สายก็เฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะ ก็เอากิ่งใบแมงลักเสียบลงดินที่เตรียมไว้เลยค่ะ ปักชำใบแมงลักมื้อนี้แม่สายก็สิปักรวมกันเลยค่ะ ปักชำไว้ให้เพิ่นเป็นหมู่กันหลายๆ ค่ะ พอเวลาใบแมงลักเพิ่นออกฮากออกมาค่ะ ก็ค่อยแยกเพิ่นไปปลูกหม่องอื่นก็ได้ค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิปักชำรวมกันไว้ก่อนค่ะ ให้ใบแมงลักเพิ่นติดก่อนเนาะค่ะ ก็ค่อยขยับขยายเพิ่นค่ะ แม่สายก็ปักชำใบแมงลักเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ไปเอาน้ำมาหดใบแมงลักค่ะ หดน้ำแม่สายก็สิหดหลายๆ เลยค่ะ เพราะว่าแม่สายเอาขุยบักพร้าวมาใช้ แม่สายก็บ่ได้แช่น้ำก่อนค่ะ แม่สายก็สิเน้นหดน้ำเอาค่ะ หดน้ำให้เพิ่นจนล้นถังน้ำเลยค่ะ กะหดน้ำให้ขุยบักพร้าวกับดินเพิ่นเปียกชุ่มเลยค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปักชำใบแมงลักใส่ขวดน้ำค่ะ น้ำที่แม่สายใส่ไว้เนาะค่ะ กะสิเฮ็ดให้ใบแมงลักเพิ่นเย็นค่ะ พอใบแมงลักเพิ่นออกฮากมาเนาะค่ะ ฮากเพิ่นกะสิลงไปในน้ำได้ค่ะ ถ้าใบแมงลักเพิ่นออกฮากติดแล้วเนาะค่ะ กะบ่ต้องหดน้ำเพิ่นดู๋ก็ได้ค่ะ เพราะว่าฮากเพิ่นกะสิดูดซึมน้ำที่อยู่ข้างล่างได้นำค่ะ ปักชำใบแมงลักวิธีนี้เนาะค่ะ กะเหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อยค่ะ กะขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ